จังหวัดมหาสารคามจัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่เฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่องค์การบริหารส่วนตำบลนาศรีนวลตำบลนาศรีนวลอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนายธัญวัฒน์ ชันพินิจรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานในพิธีเปิดงานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่เฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวโดยมีนายนันทวิทย์นาคแสงในอำเภอกันทรวิชัยนายประยูรสุวรรณคำเกษตรจังหวัดมหาสารคามหัวหน้าหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และเกษตรกรในเขตพื้นที่อำเภอกันทรวิชัยและอำเภอใกล้เคียงเข้าร่วมซึ่งโครงการดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อให้บริการแก่เกษตรกรในการแก้ไขปัญหาด้านการผลิตทางการเกษตรให้ได้อย่างรวดเร็วและสอดคล้องกับความต้องการของเกษตรกรซึ่งเป็นการบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานวิชาการหน่วยงานส่งเสริมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันพัฒนาฟื้นฟูเกษตรกรและแก้ไขปัญหาร่วมกันในรูปกิจกรรมการให้บริการเคลื่อนที่ทำให้การผลิตทางการเกษตรเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน นายประยูรสุวรรณคำเกษตรจังหวัดมหาสารคามกล่าวว่าเนื่องในพระราชวโรกาสอันเป็นมิ่งมงคลกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดทำโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่เฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวโดยได้กำหนดจัดงานทุกจังหวัดพร้อมกันทั่วประเทศระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กิจกรรมประกอบด้วยการลงนามถวายพระพรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติและเปิดให้บริการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่อาทิคลินิกข้าวคลินิกพืชคลินิกดินคลินิกสัตว์คลินิกประมงคลินิกกฎหมายสปก.คลินิกบัญชีคลินิกสหกรณ์คลินิกชลประทานคลินิกหม่อนไหมคลินิกสุขภาพคลินิกซ่อมบำรุงเครื่องยนต์เล็กและคลินิกฝนหลวงนอกจากนี้ยังมีการจำหน่ายสินค้าและผลผลิตทางการเกษตรจากวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านและกลุ่มส่งเสริมอาชีพต่างๆของจังหวัดมหาสารคามโดยมีเกษตรกรจากหมู่บ้านต่างๆในเขตพื้นที่อำเภอกันทรวิชัยและอำเภอใกล้เคียงจังหวัดมหาสารคามเข้ารับบริการประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ คนและมีเจ้าหน้าที่เข้าร่วมปฏิบัติงานให้บริการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ คนค่ะ